หรือยัง
Oké, Jezus. Agressief.
ก็ทำแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไง
เหมือนการตบสลบเลย
กิ่ง กิ่งได้กิ่งมาแล้วก็ต้องกิ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนชลิตาน้องชลิตาทำขนมจีนน้ำยานะคะ มีแล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่าทำยังไงมันถึงอร่อย วันนี้เราก็จะมาสอนกันไปพร้อมๆกับน้องชลิตา เพราะว่าน้องก็ชิมแล้วบอกอร่อยมากๆ เรามาเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็เครื่องปรุงของเราก็คือมีหอมหัวหอมใหญ่แล้วก็ใบมะกรูดไพรอันนี้คือต้นกระเทียมนะคะ แล้วก็
Die spring naar beneden, recht, water, dan
ตะไคร้ แล้วก็
gewoon smackdown gewoon. Ik zou zo gaan springen, en dan.
ต้นหอม ก็มีพริกแกงพริกแกงแดงผสมกับพริกแกงใต้เผ็ดๆ โอเค แล้วก็พริกสดแบบนี้กะทิเราจะมีหัวกะทิหนึ่งกล่อง แล้วก็หางกะทิสองกล่องนะคะ แล้วก็ทูน่าทูน่ากระป๋อง เพราะว่าเราจะทำง่ายๆ เราจะไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยาก แป๊บเดียวก็เสร็จ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ โอเค มาทำกันเลย ใส่น้ำมันเข้าไป พอแล้วลูก อย่าเยอะ โอเค เก็บเลยผัดพริกแกงกับพริกแกงแดงกับพริกแกงใต้ให้หอม แล้วก็เติมตัวนี้ลงไป โอ้เดี๋ยวก็ไปภาคเอาเกลียดพูด
<laughs>
ขี้เกียจพูด Ik praat daarnaast makkelijker.
Ja, voice over. แม่จะทำใจ
มาดูนะลูกนิดนึงนะใส่ลงไปหน่อยนึงเพราะเพื่อให้มันแล้วก็
แบบมันมันใส่น้ำ
อือฮึ
เป็นแบบน้ำ
เพราะว่าอันนี้เป็นหัวกะทิลูกเป็นเอ่อ erwtbio Deze is หางกะทิ niet echt uh,
อืม
niet zoveel room. Deze is romig, dat is lekkerder. En dan ga je verder
Butter ตะไคร้ ก็ กระชาย ใบมะกรูด ปั๊บ แล้วก็ หัวหอม ต้อง ทำไงให้มันยุ่งยาก ก็พริก อืมพอไหมเผ็ดพอไหม
ไม่รู้ไม่สน
มันเยอะเลย
ถ้ามันอร่อยมันก็อร่อย Ik ben
Maar alleen geen
Ja,
Ja, op dit moment niet. Ja.
Hm?
Ik denk dat het zo
Godverdomme. Ja, klopt. Moest jij ook heel veel erachter. En dan gewoon een mond, zeg maar. แม่ใส่อะไร
ใส่กะทิลงไป พอใส่ทุกอย่างแล้วเราก็เพิ่มไฟนะลูก
เดี๋ยวยังไม่ใส่เอง
น้อง ใส่ปลาแล้วน้องห้ามคน โอเคเพราะว่ามันจะเหม็นคาว
ทำไม
stink ฮะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เวลาเราทำกับข้าวถ้าถ้ามีปลาเราจะไม่คน
หนูไม่รู้ไง
นั่นแหละแม่สอน
ทำไมแม่ยังไม่ใส่ไอ้ไกลแล้วบอกเอ
ยังอันนี้ใส่สุดท้ายเลยลูก
ว่ามันจะนุ่มไปเหรอ
อ่า What is your ข้าว
อ๋อ
ชลิตามาดู ซีอิ๊วขาว ใส่เข้าไปหนึ่งสองสามสี่พอแล้ว อืม น้ำปลา นิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเค็ม
แม่จะทำแบบ
พอ
voice over ใช่ไหม
ฮะ
แม่จะทำ voice over ใช่ไหม
ใช่
เอาเลย
ก็ อืม นั่นแหละ
ตัวนี้ อันนู้นเป็นอะไร
รสดี
รสดีอันไหน รสชาติอะไรบีฟเหรอ in die pot
อือฮึรสดีโอเค
ต้องใส่ที่ไก่แล้วก็เนื้อเหรอ รสชาติ
ไก่แล้วก็เนื้อแล้วแต่เรา มีหมูเราก็ใส่หมูมีไก่เราก็ใส่ไก่ โอเค
คิดถึงรสดีหมูนะ อร่อย
น้องก็ซื้อมาสิถ้าน้องไป
ก็หาไม่เจอ
โอ้โอเค
เขาไม่มี
ไม่มีหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ Volgens mij problemen met import.
อืม
Ook heel veel van onze spullen zaten vast op die boot uh, die vast zat in de rivier.
โอเค
อืม
แล้วก็ ดูนะ
Hoe lang moet die koken?
ก็ต้มไปต้มจนกว่าเรามองดูพอมันเดือดแล้วแม่คนได้แล้วเห็นไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันเดือดแล้ว
มันต้องเดือดก่อน
อือฮึ
ทำไม
ไม่งั้นมันเหม็นคาวไงปลา
ทำไมถ้ามันเดือดมันจะไม่เหม็น
ก็มันโกบักเตเรียคิดว่านะเพราะว่าปลาเนี่ยถ้ามันคาวแล้วเราไปรู้ว่ามันมันเหม็น แม่ก็ไม่รู้มันก็เราเรียนมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วลูก
อืม
แต่ฟลุกก็ออก
No. Oké, dus
เนี่ยนะ
volgende keer kan ik beter in vieren snijden in plaats van in twee.
อยากหลบ
Moet alle chili in?
อยากคุณยาย ไม่มีใครเห็นน้องหรอกแค่มือเห็นแค่มือ
Omdat ik van jou hou. Alleen omdat ik van jou hou. <laughs> Nou, หอมอีก Mag uit?
อยาก กระชายไม่ต้องนะลูก
Ja, dat probeer ik uit te laten, ja. Maar, weet je wat is? De vis komt mee.
Vis.
Ja, sommige van de vis.
Beetje geen probleem.
Oh, sorry.
หมดยัง
Nee, nog niet alles. Die ui, ui.
อ่ะเบาไฟก่อนลูก
Ik zou niet alles in één keer doen. Ik denk dat hij dan niet uh, zwem gaat doen zo meteen.
ใช่ไหม
Ja, de... Die
อ่ะน้องมาถ่ายวิดีโอให้แม่ อือหือ
ดูนะเนี่ย ทำให้ดู เอาไปใส่
แม่ขอ โอเค เนี่ย โอเคมันเดือดแล้วใช่ไหมลูกคนนะ คน เสร็จแล้วแม่ก็ จะเอาปลาร้ามาใส่ ดูเป็นปลาร้า โอเคแล้วก็ทำให้ดู เขย่าก่อนแล้วก็ เทเข้าไป แบบนี้ปึ๊บ กะเอา
Ja, het ziet er zo niet lekker uit. <laughs> Het is die palabra is zo lekker.
นี่ มาเอสแล็ก โอเค ทีนี้อย่าคนนะเพราะว่าปลาร้าเราต้องคอยให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง
Oh, มันจะเหม็นเลย
ใช่ มันเหม็นคาว ต้องคนเหม็นคาว นี้ โอเคมีน้ำแล้วก็เทลงไป น้ำเปล่า น้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นก็ได้ลูก โอเค อ่านี้ ลูกชิ้น ขายยัง
Dat zie je toch?
ลงไปจะไปซุป ได้สิยัง
Ja.
ไป แล้วก็ ก็ ต้นหอม เอ๊ะ อ่า ถ่ายไป ถ่ายคลิปให้มันรออยู่ แล้วพอแล้ว โอเคแล้วก็พอมันเดือดเราก็คนใช่ไหมลูก ก็ต้มต่อไปอีกหน่อยนึงเพราะว่าปลายมันจะต้องสุก
Mhm.
สุกแล้วมันจะทำให้มีรสชาติที่อร่อย
Oké.
ตอนจบ ตอนจบมันจะต้องเป็น
อาชินิโมโตะ
อาชิโนโมโตะอย่างนี้นะ
Ja, maar ze weten toch niet. Ja, maar ze weten toch niet.
อืมใช่
<laughs> Staat bier op de voorkant, mama.
Sorry โอ้โหโอเครู้ยัง
Oké, Jezus. Agressief.
ก็ทำแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไง
เหมือนการตบสลบเลย
กิน กินได้กินไม่ได้ก็ต้องกินอย่างนี้เลย
ถ้ามันเผ็ดสลบมันต้อง มันต้องตบสลบ
ใช่
ใช่ไหม
สลบใช่เลยโอเคอ่าโอเคแล้วก็จบเพราะว่าเรา
Ja.
แล้วก็ยังไม่เสร็จนะลูกแป๊บนึงแม่เอานี้วางก่อนว้าล่ะสวยไหม?